Power Bank ขนาดพกพาชาร์จเร็วได้รับมาตรฐาน MFI จาก Apple Anker Zolo Power Bank รุ่น A1680 ปริมาณความจุ 10,000 มิลลิแอมป์มีระบบชาร์จเร็ว จ่ายไฟสูงสุดที่ 30 วัตต์ ชาร์จให้กับมือถือ iPhone และ Android ได้เต็มประสิทธิภาพ โดยเทคโนโลยี Active Shield 2.0 ควบคุมความร้อนเกิน มีระบบทดสอบอุณหภูมิถึง 3 ล้านครั้งต่อวัน หายห่วงเรื่องความร้อนและแบตเตอรี่เสื่อมเร็ว สินค้ามีมอกเชื่อมั่นได้ ผ่านมาตรฐาน MFI จาก Apple ปลอดภัยใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนครับ โดย power bank จะมีสายชาร์จมาให้ในตัว สาย USB Type C และสายชาร์จแบบ Lightning มีรูเสียบ USB Type C และเสียบ USB Type A ให้อย่างละ 1 ช่อง สามารถชาร์จได้ถึง 4 อุปกรณ์พร้อมกัน power bank ขนาดเล็กกระทัดรัดปลอดภัยสำหรับการเดินทางสามารถนำขึ้นเครื่องบินได้ โดยด้านหน้าของ power bank จะมี Smart Charger Reminder ไฟแสดงแจ้งเตือนสถานะเมื่อแบตเตอรี่เหลือ 5% Power bank ขนาดพกพาชาร์จเร็วมีสายชาร์จให้ในตัว สินค้าคุณภาพ Anker รับประกันให้ถึง 18 เดือนเต็ม ตอนนี้